สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ผมนำท่านผู้ชมมาที่ อู่ต่อเรือบ้านเสม็ดงามนะครับศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหรือว่าอนุสรณ์สถานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับที่พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยว ต่างก็รู้จักกันดีนะครับปัจจุบันนี้จะมีนักท่องเที่ยว มาจันทบุรีก็ จะมาสักการะกราบไหว้ องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกันเป็นประจำ และสถานที่แห่งนี้ก็เหมาะมากนะครับบรรยากาศดีมากโดยเฉพาะอย่างช่วงฤดูกาลนี้นะครับพี่น้องฮะลมพัดโชยลงมาเย็นสบาย วันนี้ผมเห็นว่า วันที่ 28 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะฮะเป็นวันสำคัญขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งเป็นวันที่ท่านปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์ วันนั้นเป็นวันสำคัญทางจังหวัดก็ได้มีการจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านด้วยและในเวลาเดียวกัน ที่ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่อู่ต่อเรือบ้านเสม็ดงามเนี่ยนะฮะก็มีกิจกรรมสำคัญมากซึ่งจัดเป็นประจำทุกปีติดต่อกันมาจะเป็นกี่ปีนั้นเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมได้มาทราบจากผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบด้านนี้นั่นก็คือจะมีการทอดผ้าป่า3มิติซึ่งเคยจัดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องคือบกเรืออากาศวันนี้จึงนำท่านผู้ชมมาพบกับ ผู้ใหญ่นิพนธ์หนองริมบ้านซึ่งท่านเป็นประธานมูลนิธิศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อู่ต่อเรือบ้านเสม็ดงามสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
เอาละครับผมจะมาเริ่มต้นตรงนี้กันเลยนะฮะเรื่องทั่วๆไปเดี๋ยวเรามาคุยกันจะเริ่มต้นกันที่ว่าวันที่ 28 เนี่ยจริงๆแล้วนอกจากที่ทางจังหวัดเขามีกิจกรรมเพราะว่าวันนั้นเป็นวันสำคัญทางวันสำคัญของพระเจ้าตากสินมหาราชนะฮะทีนี้ทางศาลนี่จัดกิจกรรมอะไรขึ้นมาฮะ
จริงแล้วผ้าป่าสามมิติเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเพณีงานประจำปีแล้วฮะ ทุกครั้งเนี่ยจะจัดวันที่ 17 เมษายนส่วน ปีเนี้ย
อืม
เป็นช่วงโควิด
อืม
นะฮะแล้วก็รัฐบาลได้ปลดล็อกมาแล้วก็เลยว่าวันที่
อืม
28 ธันวาเนี่ย
อืม
เป็นวันคล้ายวันปราบดาของพระองค์ท่านที่ได้ขึ้นครองราชย์
ครับ
จัดวันนี้เลย
อ๋อ
ก็น่าจะดี
ก็ทีนี้ว่าที่ผมถามเนี่ยมาเดือเกรงว่ามันจะตรงกับทางจังหวัดด้วยไงฮะทาง
อ๋อก็
ทีนี้ท่านผู้ว่าจะมาร่วมได้ไหมอย่างเงี้ย
เพราะว่าทุกแห่งก็ต้องจัดวันสำคัญของพระองค์ท่านใช่ไหมฮะ
<laughs> ก็ใช่ฮะ ครับทีนี้ปกติเราจัดทอดผ้าป่า3มิติเนี่ยนะเราจะจัดไม่ใช่จัดวันที่ 28 ที่ผ่านมาใช่ไหมฮะจะจัดทุกวันที่เท่าไหร่นะฮะ
17 เมษายน
ใช่ไงก็ทีนี้คราวนี้เห็นว่าเอ๊ะมันทำไมถึงมาจัด 28 ผมก็เลยถาม
แต่ก็ พอมาจัด 28 ธันวาแล้วเนี่ย
อืม
ต่อไปก็น่าจะเป็นวันที่28 ธันวาซะเลยดีกว่าเพราะว่า 17 เมษายนเนี่ยมันช่วงหยุดสงกรานต์
28 ไปตลอดเลยนะ ครับ อ๋อ
เป็นวันทำงานวันแรกของข้าราชการ
ครับ
มันก็จะมีปัญหาเรื่อง การทำงานนี่แหละ
อ๋อเหรอฮะ
ก็เลยว่าปีต่อไปอาจจะเป็น28 ธันวาไปเลยอย่างเงี้ยฮะ
ครับทีนี้ที่ผมเกรงตรงนี้หมายถึงว่าวันที่28ที่จัดพิธีเนี่ยนะฮะจัดพิธีเราเริ่มแล้วถ้าเป็นวันถ้าเป็นที่เราจัดกันที่นี่เราจะเริ่มพิธีกันยังไงตั้งแต่เวลาไหนมันจะชนกับทางจังหวัดไหมฮะ
ชนแน่นอนฮะเพราะว่าเราจะเริ่มพิธีก่อนจังหวัด
อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
7 โมงเช้าเนี่ยเราจะเริ่มพิธีบวงสรวงละ
อืม
พอ8 โมงเนี่ยทางจังหวัดยังไม่ทันจัดด้วยซ้ำ เพราะจังหวัดอย่างน้อยก็ต้อง9 โมงใช่ไหมฮะ
อืม
ช่วง8 โมงเนี่ยเราก็ผ้าป่าเริ่มเข้ามาแล้ว แล้วก็ทางบกทางเรือเนี่ยก็เริ่มเข้ามาแล้วแต่ช่วงประมาณก่อน9 โมงนะ ทางเครื่องบินก็จะนำนักดิ่งวัตถุทานำผ้าป่าลงมา ตรงนี้หน้าหาดนี้
อืม อืม
ก็ประมาณ40 ชีวิตอ่ะ
ทีนี้ก็จะมีในค่ายตากสินเขาก็จะมีด้วยนะผมเกรงว่าท่านผบ.จะมาได้ไหมอะไรเงี้ยนะ <chuckles> เพราะว่าในค่ายตากสินก็จะมีเหมือนกันนะฮะมีพิธีบวงสรวงอะไรเงี้ยนะฮะมีพิธีถวายพานพุ่มอะไรเงี้ยนะฮะ
ก็
ใช่ไหมครับ
ก็ เวลาเนี่ยก็ไม่ทราบนะเพราะว่าทางนู้นเขาจะจัด9 โมง
อ๋อ
9 โมงทางนี้ก็ประมาณ10 โมง
<chuckles> ไล่เลี่ยงเวลาสูสี <chuckles> ครับครับ
มันก็ไล่เลี่ยกัน ก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ท่านก็รับปากแล้วอะ
อืม อ๋อครับครับครับ
แล้วก็ การจัดผ้าป่าในคราวนี้
อืม
ถ้าจะมีรายได้ ก็ สร้างศาลาทรงไทย
อ๋อศาลาทรงไทย
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
เนี่ยจะสร้างให้ดีที่สุด
ฮะ
แล้วก็ ศาลาพระแสงดาบคุ้มพระแสงดาบ
ครับ
นี่แหละก็ต้องใช้งบอีกเยอะแต่ก็
อืม
ถ้าถามว่า พอใช้หนี้ใช้จ่ายไหมคงไม่พอ
อืมครับ
ก็คงต้องค่อยๆทยอยอีกต่อไป
ครับ ครับ
แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือวันบวงสรวงเนี่ยนะฮะ บวงสรวงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช บวงสรวงพระยอดธง พระยอดธงเนี่ยนะฮะ สร้างจากต้นแบบ ของพระยอดธงที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สร้างเสกปลุกใจ แจก เหล่าบรรดาไพร่พล
อืม
ที่วัดพลับ
อืม
แจกก่อนเข้าตีเมืองจันทร์
อืม
เป็นเพื่อเป็นก็เป็นสิริมงคลเป็นกุศโลบายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
ครับ อืม
เหล่าบรรดาไพร่พลเหล่านั้น
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เราก็อัญเชิญไว้บนศาลาทรงไทยแล้ว
อืม ครับ
พอเชิญพระยอดธงแล้วเนี่ยก็ อัญเชิญพระแสงดาบที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ตอนที่แล้วว่า
อืม
พระองค์ท่านนี่แหละ บัญชาสั่งมาว่าให้ทำ สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตท่านคือดาบ
ครับ
ไม่มีดาบ พวกเราชาวไทยคงอยู่สุขสบายไม่ได้ถึงขนาดนี้
อืม
ก็ ผมก็ได้ทำสนองตามที่พระองค์ท่าน ได้รับสั่งไว้
ครับ
แล้วก็ได้สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้ว
อืม
โดยมี พระอาจารย์ทั้งสององค์ คือเจ้าวาดวัดป่าคลอง11 ปทุมธานี
อืม ครับ
แล้วก็อีกองค์หนึ่งก็พระอาจารย์ต้นซึ่งเป็นคนบ้านเดียวผมคนหนองบัวนี่แหละ
อืม อืม
ได้ ติดต่อเรื่องดาบมาโดยผมไม่ต้องยุ่งอะไรเลยโดยคุณ
ครับ
แล้วก็มีคุณ ยศรัน คุณยศรันแสนสุขหรือคุณดิวเนี่ยออกค่าใช้จ่าย
อ๋อ
เรื่องดาบ แล้วก็อะไรอีกอะมัน ตอนนี้ศาลาคุมพระแสงดาบก็เสร็จแล้วเราจะอัญเชิญขึ้น
ครับ
บนแท่น วันที่28นี้เลย
อืม
แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะมีการละเล่น แสดงโชว์
อา
และแสดงถวายพระเจ้าตาก
ครับ
คือฟันดาบ
อ๋อ อ๋อ
น่าจะจากสำนักพุทธไทยสวรรค์หรือไงนี่แหละนะฮะ
อืมอืม
ก็อยากเชิญชวนพี่น้อง มาร่วมงาน แล้วก็ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ สถานที่อย่างเนี้ย ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดเป็นเจ้าของ
อืม
ผมจะบอกทุกคนที่มาร่วมบุญคนซื้อดอกไม้ธูปเทียนเนี่ย เขียนกระเบื้องเนี่ย
อืม
คุณเข้ามาตรงนี้ในเขียนกระเบื้อง2แผ่นเนี่ยถือได้ว่ามาเป็นเจ้าของสถานที่ร่วมกัน
ครับ
เป็นเจ้าของสถานที่ร่วม สร้าง
ครับ
พระบรมราชานุสรณ์แห่งนี้ถวายพระเจ้าตาก
อืมอืมอืม
ฉะนั้นมีโอกาสก็ให้มาร่วมกันหลังจากนั้น หลังจากที่ ฟันดาบ
อืม
เสร็จ ก็มีการตีกองศึกถวาย นะฮะ
อืม
พอตีกองศึกถวายแล้วเนี่ยก็จะมีแข่งเจ็ตสกี
อืมโอ้มีเจ็ตสกีด้วยนะครับ
นะฮะ เจ็ตสกีเนี่ย จาก นาย เพียรรัตน์ศรีคงรัก
อืม
แชมป์ประเทศไทย3สมัย
ครับ
แล้วก็มีคุณ ทะเลศ ที่เป็นแชมป์ประเทศไทยเหมือนกัน
อืม
มาแข่ง
ครับ
มาจัดแข่งที่นี่
อืม
แล้วเราก็จะมีพารามอเตอร์
อืม
มาบินโชว์ให้ท่านได้ชมกัน
อืม
มีเครื่องบินมาส่งนักโดดประมาณ40ชีวิต
ครับ
แล้วก็จะมีเครื่องบินมาโปรยข้าวตอกดอกไม้อีก3เที่ยวบิน
อืม
อาจจะมีมาบินโชว์หน้าหาด
อืมครับนี่ก่อนที่จะพูดต่อไปเนี่ย
อีกต่างหาก
ผมยังลืมถามไปแล้วต้องประธานในพิธีอะครับ
ส่วนประธานในพิธีก็ได้รับ ความอนุเคราะห์ จาก
ใครฮะ
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธินารีนาถนะฮะ
อืมครับ
ท่านอาจ
เป็นไง
จะมาได้หรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ
อ๋อครับครับ
แต่ว่าที่มาแน่คือท่านผู้หญิงหม่อมเจ้าพันสวลีกิติยากร ฮะจะเสด็จแน่นะฮะมาเป็นประธานองค์ประธานในนี้ก็ถือว่าท่านให้ความอนุเคราะห์
อืม
สถานแห่งนี้พอประมาณเพราะว่าท่านมาที่นี่ไม่ต่ำกว่า3 ครั้งแล้ว
อ๋อครับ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 
นะฮะ หม่อมแม่ของพระองค์โสมนะ
ครับหม่อมแม่นะฮะครับ
มาตรงนี้ไม่ต่ำกว่า3 ครั้งแล้ว
อืมปลื้มปิติ มากเลยทีเดียวนะฮะ
ครับ ก็จัดงานครั้งนี้ก็เป็นการเฉลิมพระเกียรติ
อืม
ให้องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ครับ
แล้วก็ถวายเป็นพระราชกุศล
อืม
แด่ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ
ครับครับ
ไปด้วย
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็ ถือว่างานนี้
ยิ่งใหญ่
ก็น่าจะพอสมควรนะครับ
<laughs> ครับครับ
แล้วก็หน่วยงานทหาร หน่วยงานการจราจรเนี่ยก็
อา
ให้ความสำคัญช่วยเหลือพอสมควรเทศบาลต่างๆเทศบาลหนองบัว
อืม
คนละเขตเขาก็ให้ความอนุเคราะห์ตรงนี้เรื่องน้ำเรื่อง อะไร ป้องกันเรื่อง เจ้าหน้าที่มาขนของขนโต๊ะ
อาหารการกินแล้วฮะ
อาหารการกินนี่
โรงทาน โรงทานมีไหม
โรงทานน่าจะมากนะ
โอ้โฮ <chuckles> ครับครับครับ
ครับผม ฉะนั้น โรงทาน ถ้าผู้ใดจะโรงทานมาเลี้ยงในงานนี้ก็ให้ประสานมา
ติดต่อมาได้ที่
ติดต่อมาเราจะได้ มีรายชื่อ
ติดต่อที่ท่านประธานเลยเปล่าฮะ
มี ครับมาติดต่อมีเจ้าหน้าที่อยู่
ก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่นะฮะ
ถ้าแจ้งมาเราก็จะติดชื่อไว้ให้
ครับครับ
แต่ถ้าไม่แจ้งเราก็จะจัดโต๊ะเรียงไว้ให้
อืม
ใครถึงก่อนวางก่อน
ครับ
เฉพาะสถานที่ที่เราไม่ได้ลงชื่อนะแต่ที่ลงชื่อก็คือมีเจ้าของ
ครับ ครับ เอ๊ะบางปีที่ผมเห็นมาเห็นมีทหารมาแล้วก็ มีทหารที่ไป ใต้มาในทำนองเนี้ยนะแล้วก็มาให้การต้อนรับมอบช่อดอกมงดอกไม้มี
อ๋ออันนั้น เคย
เคยมีใช่ไหมครับ
ช่วงที่ ค่ายตากสินเนี่ย
อะฮะ
ไปปฏิบัติงาน3จังหวัดชายแดนใต้
ใช่ๆ
พอเสร็จ ถึงวาระที่กลับมาเนี่ยผมก็จะจัดเลี้ยงนะ
อืม เออ อ๋อแต่ระยะนี้ระยะหลังนี่ไม่ได้ทำใช่ไหม
และ ช่วงนี้ไม่มี
ไม่มีโอ้
ช่วงนี้เขาไม่ต้องลงไปแล้วนี่
ไม่ต้องไปใช่ไหมอ๋อครับๆในทำนองนั้นนะครับ
ครับผม แต่ว่า ทหารพลร่มที่โดดลงมาเนี่ยเราจะมี
อืม
เหรียญเป็นที่ระลึก
ครับๆครับ
ปีนี้น่าจะสวยงาม ครับผม
อืม
แล้วก็ ยังมีว่าใครจะถวาย หม่อมแม่พระองค์โสมนะฮะคือท่านผู้หญิงหม่อมเจ้าพันธวลีกิติยากรเนี่ย
อืมครับ ครับ
ก็ให้แจ้งมาว่า
อืม อืม
ใครจะมอบอะไรบ้างอะไรเงี้ยเพื่อเป็น
อืม
พระราชกุศล แล้วก็ในงานครั้งนี้ก็จะถวายเป็นพระราชกุศลแก่ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ
ครับสรุปแล้วนี่ ถ้าทางบกใครนำมาฮะ
ทางบกเนี่ยคือด็อกเตอร์รัฐวิทย์
อ๋อดรรัฐวิทย์
อิทธิวิทย์ นั่นแหละ
อิสิวุฒิเนี่ยนะฮะ
เก่านั่นแหละฮะครับผมเขา
<laughs> ส่วนใหญ่คนจะเรียก
แต่ด็อกเตอร์รัฐวิทย์เนี่ยเขาเข้าใจผมนะ
ครับ พร้อมด้วยดรนันทวันด้วยป่ะฮะ
เขารับใช่
โอ้มาด้วยกันนะฮะ
ทางดร.นันวันเนี่ยเราช่วงนี้ท่านสมัครสจ.ก็เลยว่า
โอ้
อย่าไปพูดเอ่ยถึงท่านใช่
ไม่ดีไม่ดีครับครับครับเข้าใจเข้าใจ
ก็ ท่านรัฐวิทย์เนี่ยท่านรับปากผมว่าจะมาให้ทุกปี
ครับครับ
นะใครจะอะไรยังไงก็แล้วแต่ท่านจะมาให้ทุกปีแหละ
นี่คือทางบกนะฮะและทางเรือ
ฮะ แล้วทางเรือก็มีคุณแม่
ไปฮะ
แม่คุณยุ้ยอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไร
นั่นแหละก็
ครับครับ ทางเรือนะฮะ
ทางเรือ
และทาง อากาศ
ทางอากาศก็ทาง
ทหารเรือ
กองกำลังกองป้องกันจันทบุรีตราด
กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนะฮะ
ครับผม
อืม
คุณแม่แก้วกันดาล้อมวงจะมาทางเรือจะจัดขบวนมาทางเรือจะ
อ๋อ
มีชุดนางรำ แล้วเราได้หากองยาวนะ
อืม
กองยาวเนี่ย ปากกองไหนมาจะเป็นกองเดียวสองกองก็แล้วแต่
อืม
จะต้องตีไปรับตีกองยาวไปรับไปเชิญ
อืม ครับเพราะฉะนั้นเท่ากับว่า ตอนณเวลานี้นะสถานที่ที่เนี่ย ตกแต่งอะไรรู้ว่าพื้นที่นี่เต็มพื้นที่แล้วมั้งนะ จะทำอะไรอีกได้ไหมนะ
คือเวลาเนี้ย หลายฝ่ายทั้งหน่วยงานอะไรนี่แหละเอ๊ะทำไมมันเงียบจัง
อ๋อ อ๋อ
ตอนนี้ผมกำลัง ทำห้องน้ำให้ทันต่อความต้องการของแขกที่มาหนึ่งละ
อ๋อ ห้องน้ำตรงไหนฮะ
ด้านหลัง
อ๋อทางหลัง
ตอนนี้กำลังทำอยู่ไม่เสร็จ
อืมครับ
สองก็ทำที่ หลังคาคลุมพระแสงดาบให้เสร็จเรียบร้อยเพราะว่า
อ่าครับครับครับ
หลังคาศาลาทรงไทยเพื่ออัญเชิญพระยอดธงขึ้น
อืม
ถ้าไม่เรียบร้อยจริงแต่ก็อัญเชิญขึ้นได้
ครับ
ให้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์จริง ตอนนี้จะได้เห็นว่ากำลังล้างพื้น
อืม
ทาสีใหม่ให้หมด
ครับครับครับ
โฆษณายังเลย
อืม
ติดป้ายกี่แผ่นไม่เท่าไหร่
อืม
แต่เดี๋ยวผมวัน รถโฆษณาช่วงนี้จะไม่ว่าง
อืม
แต่พอวันที่12ไว้เนี่ยมันจะผม เปิดเต็มที่
อืมครับ
เพราะว่างานพระป่าสามมิติเนี่ย มีทุกปี ประชาชนก็พอจะรู้กันอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าพระป่าสามมิติก็คือที่อู่ต่อเรือ
ทุกปีทุกปีเนี่ยเท่าว่าปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่ฮะเนี่ย
11ครับ
ปีที่11นะฮะ
11แล้วก็ถือว่าเป็นงานประจำปีแล้วนะ
อ๋อครับครับ ครับครับงั้นก็ในช่วงนี้ก็อยากให้ท่านเชิญชวนพี่น้องประชาชนสักหน่อยฮะ
ก็ พี่น้องชาวจันทบุรี จังหวัดใกล้เคียง แล้วก็ทั่ว แผ่นดินเนี่ยอยากจะเชิญชวนมางานพระป่าสามมิติของเราว่า จัดได้ขนาดไหน แล้วก็เป็นการถวายมาทดแทนคุณแผ่นดินกัน
ครับ
ขอให้ทุกท่านมาร่วมแทนคุณแผ่นดิน
ครับ
ถวายต่อองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะฮะ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้ผมก็ได้บอก ทุกท่านที่มาเนี่ยว่า โดยเฉพาะคนไทยเนี่ยน่าจะมาเหยียบแผ่นดินนี้กันสักครั้งหนึ่งก็ยังดีไม่ต้องมาช่วยอะไรก็ได้มีธูปเรามีธูปบริการให้ฟรี
อืม
แต่ใครจะซื้อเป็น ผลไม้เป็นดอกไม้ก็30 บาท
ครับ
ถ้าผลไม้พร้อมดอกไม้พร้อมอะไรเนี่ยก็100
อืม
แต่ว่าสถานที่แห่งนี้ ของที่เอาไปสักการะทั้งหลายที่จำหน่ายเนี่ยจะไม่มีการเวียนเอามาขายซ้ำเป็นเด็ดขาด
ครับ ครับ
นะครับ แม้กระทั่งไก่ปูน บางคนถามว่า พระเจ้าตากมีไก่ด้วยหรือ
อืม
ครับพระเจ้าตากก็มีไก่เก่ง
อืม ครับ
สมัยพระนเรศวรก็มีท่านก็มีแต่พระเจ้าตากก็
ครับ
ท่านมีไก่เก่ง ทั้งมวยทั้งชกท่านชอบมวยทั้งกีฬาทาง อดีตอะคือสิ่งเหล่านี้ก็คือกีฬาของพระราชาใช่ไหมฮะ
อืม อืมครับ
แล้วตรงนี้ก็ช่วงนี้นะฮะ ที่เราสร้างศาลาทรงไทยโดยรอบอาคารของพระบรมราชานุสรณ์เนี่ย ก็ยังขาดกระเบื้องอิฐหินปูนทรายอีก
เชิญชวนบริจาค
ก็อยากจะเชิญชวนท่านมาเขียนกระเบื้องที่มุงหลังคาทุกแผ่นเนี่ยมีเจ้าของหมดแหละ
ครับ ก็เขียนกระเบื้องแล้วนะฮะ อืม อืม
คู่หนึ่ง30 กว่าบาท39 บาท
ครับครับ
นะครับ ก็
เท่านี้
นี่แหละ
เท่านี้นะฮะ
อยากจะเชิญชวนทุกท่าน
ครับครับ
ได้มาร่วมงานพระป่าสามมิตินี้ด้วยกัน
ครับ ครับ
นะครับ
ครับขอบพระคุณท่านมากครับ
ครับผม
ท่านผู้ชมครับ
ครับผม
ท่านนิพนธ์หนองริมบ้านนะครับประธานมูลนิธิ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอู่ต่อเรือบ้านเสม็ดงาม ก็ได้ชี้แจงรายละเอียดให้พี่น้องประชาชนได้ทราบและเชิญถือโอกาสเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาร่วม วันที่ 28 ธันวาคม 2563 นะครับ มหากุศลของคนเมืองจันทร์นั่นก็คือผ้าป่าสามมิติ จัดงานยิ่งใหญ่ ถวายสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และวันที่ปกติเมื่อก่อนหน้านี้จะจัดวันที่ 17 นะฮะ 17 ธันวาคม
เมษา
17 เมษายนนะฮะ แต่ว่า
เป็นช่วงโควิด
ท่านก็ได้ชี้แจงไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องโควิดเนี่ยนะฮะ ปีนี้มาจัดตรงวันที่ 28 ซึ่งก็เป็นวันสำคัญ เป็นวันที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรง
อันนี้ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้อง
ขึ้นครองราชย์หรือว่าวันทรงปราบดาภิเษกนั่นนะครับท่านผู้ชมครับปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์ซึ่งส่วนใหญ่
นะ กำหนดการ
แต่ละจังหวัดที่ จัดกิจกรรมกันขึ้นมาก็จะจัดการเป็นการเทิดพระเกียรติ ถือว่าเป็นการจัดงานที่สำคัญ ที่จังหวัดจันทบุรีบ้านเรานี่ก็ถือวันนั้นวันที่ 28 นั่นก็เป็นที่รู้กันนะครับ ว่าทางจังหวัดก็มีกิจกรรมที่จะ จัดพิธีกันที่ อนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทุ่งนาเชย แล้วก็ที่ พระบรมราชานุสาวรีย์ที่ค่ายตากสิน กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด รวมไปถึงที่ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หน้าค่ายตากสินก็จะมีพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ก็ขอเชิญนะครับพี่น้องประชาชนแบ่งๆกันไปนะครับ ไปที่ไหนเพราะเวลาอาจจะใกล้เคียงกันไป แต่ยังไงก็อย่าลืมนะครับ 28 ธันวาคมผ้าป่าสามมิติ ที่อู่ต่อเรือบ้านเสม็ดงามวันนี้ผมพร้อมด้วยท่านนิพนธ์หนองริมบ้านขอลาท่านผู้ชมไปพร้อมกันนะฮะโอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ